ไม่แน่เหมือนกันนะเด็กผี หลังจบฤดูกาลนี้หรืออาจจะเร็วสุดก็คือภายในเดือนมกราคมนี้ ทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราอาจจะไม่มีนักเตะชาวบราซิลเหลืออยู่ในทีมอีกต่อไปแล้ว โอ้โห จะย้ายกันหมดเลย เริ่มจากฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ไม่ได้มีแค่คริสเตียน อีริกเซนกับวิกตอร์ ลินเดเลิฟเท่านั้นที่น่าจะโดนปล่อยออกจากทีม ยังรวมไปถึงคาเซมิโร่ที่อาจจะออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเดือนมกราคมหรือช่วงซัมเมอร์เช่นกัน เพราะว่าสโมสรจำเป็นต้องขายนักเตะเพื่อดึงผู้เล่นใหม่เข้ามา และกองกลางชาวบราซิลวัย 32 ปี ก็พร้อมเก็บข้าวเก็บของออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในกรณีที่ได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม และแมนยูก็เต็มใจปล่อยตัวเขาเช่นกัน 32 แล้วเนาะ ฟอร์มก็ไม่เหมือนเดิม ถ้าขายได้ตังค์ก็ขายเอาคนใหม่เข้ามาแทน ทางด้านเบนจาคอบจากกิฟมีสปอร์ตก็รายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าคาเซมิโร่กำลังได้รับความสนใจจากทีมในลีกซาอุ ทั้งอัลนัสเซอร์ อัลอิติฮัด อัลฮิราน และอัลอิติฟาก แต่อย่างไรก็ตามสโมสรจากซาอุจำเป็นต้องปล่อยนักเตะออกไป หรือเอาชื่อนักเตะต่างชาติบางคนออกจากการลงทะเบียนก่อน เพราะว่าในตอนนี้โควต้านักเตะต่างชาติถือว่าเต็มหมดแล้ว ซึ่งทางฝั่งของคาเซมิโร่เองก็พร้อมทำข้อตกลงที่จะย้ายออกจากแมนยูในทันที ถ้าหากทุกฝ่ายสามารถหาทางออกร่วมกันได้ลงตัว อายุ 32 แล้ว ถ้าแมนยูอยากจะขายคาเซมิโร่ให้ได้ราคา มันก็ต้องขายให้ทีมในลีกซาอุนี่แหละ เช่นกัน ถ้าคาเซมิโร่อยากได้ค่าเหนื่อยในระดับที่แมนยูเคยจ่ายให้ มันก็ต้องย้ายไปซาอุนี่แหละ ถึงจะได้ ส่วนนักเตะบราซิลอีกคนอย่างแอนโทนีล่าสุดอาจจะได้ไปหมุนในลาลิกาสเปน เพราะมีรายงานจากเดอะไทม์ออกมาว่าปีกวัย 24 ปีมีโอกาสย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลเบติสด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมนี้เลย ถ้านักเตะยินดีตอบตกลง โดยสาเหตุที่เรอัลเบติสสนใจยืมตัวแอนโทนีไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้ ก็เพราะว่าอยากดึงไปเป็นตัวแทนของอัสซาเน่ ดิยาว ปีกชาวสเปนที่เกิดในเซเนกัล เนื่องจากโคโมสโมสรในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีของกุนซือเชสฟาเบกัสต้องการคว้าตัวนักเตะวัย 19 ปีไปร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวนี้ และกำลังจะบรรลุข้อตกลงกับทางเรอัลเบติสภายใต้ค่าตัว 9.1 ล้านปอนด์ เอาอย่างนี้ไหมล่ะเซอร์จิม แล้วก็ทีมผู้บริหารทางด้านฟุตบอล เราก็จ่ายค่าตัวของอัสซาเน่ ดิยาวเนี่ย 9.1 ล้านปอนด์ แต่เราก็พ่วงแถมแอนโทนีไปเลย ดีไหม หรือยังไง หรือว่าแลกตัวไปเลย win-win เพราะดูแล้วไอเด็กคนนี้อาจจะมีของหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็พูดไปคิดมโนไปเอง สรุปสุดท้ายถ้าดีลนี้เกิดขึ้นมันก็เป็นผลดีกับแมนยูเองที่จะได้ไปหาปีกหรือไปหาวิงแบ็กมาทดแทนแอนโทนีรวมไปถึงแอนโทนีเองก็จะได้มีพื้นที่เล่นมีโอกาสได้ลงสนามมากขึ้นจะได้เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเข้าสู่วันที่ 2 ก็ยังเป็นข่าวลือซะส่วนใหญ่ยังไม่มีข่าวอะไรที่มันจริงจังยังไม่มีข่าวอะไรหลุดออกมาจากสื่อใหญ่ๆของอังกฤษว่าแมนยูสรุปแล้วจะซื้อใครมาเสริมทีมจะปล่อยใครออกจากทีมไปบ้างเพราะฉะนั้นเด็กผีก็รอติดตามกันสักนิดหนึ่งว่าสรุปแล้วเดือนมกราเราจะได้ปรับปรุงทีมหรือเปล่าแล้วคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่ทีมกำลังจะปล่อยแอนโทนีรวมไปถึงคาเซมิโร่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะจ๊ะ